จานดี Robux หมดตูดทำยังไงดีเกเรซิน เติมที่นี่สิครับลาวาบักร้านบริการเติม Robux และกด game pass แบบต่างๆ มากมาย มีทั้ง Blox Fruits King Piece All Star Anime Fighter แถมยังมี toy code ขายอีกด้วย และบริการอื่นๆอีกเพียบเลยที่ลาวาบักถ้าหากสนใจแล้วก็ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลย อย่าลืมไปใช้บริการกันเยอะ มีน้องส่งมาบอกว่าพี่ลองเล่นแบบนี้ดู มันคล้ายๆ King Legacy เหมือนกัน <laughs> วันนี้ก็เลยเอาจอห์นดี้มาฮะจอห์นดี้สุดหล่อมาตายคอยตะลึงของเราไงมาดูดิว่าแบบเนี้ย <laughs> มันคล้ายจริงหรือเปล่าแจ้จอห์นดี้เป็นพยานแต่ก่อนอื่นพวกมึงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับก็อย่าลืมซื้อเสื้อกูด้วยนะฮะซื้อแล้วก็ขอบคุณมากครับผมตอนนี้กำลังจะแดกมาม่าแล้ว <laughs> จะบ้าตายโอเคก่อนจะเริ่มกันเดี๋ยวมาดูก่อนตอนนี้ level cap 500เลยนะว้าวเข้าหัว 1,000 ผลปีศาจตอนนี้มีผลแสงแมกมาสั่นสะเทือนไฟ น้ำแข็งส้นตีนหมีไม่ใช่อุ้มตีนหมี ทรายและก็ <laughs> ผลเกลือที่ทุกแบบชอบมีผลล่องหนส่วนดาบฮะก็จะมีคาตานะกับ Dark Blade ว้าว มีดาบกากกับดาบสุดเทพ <laughs> กูเลยยังชอบเขาบอกให้ join group ด้วยนะจะได้ reward พิเศษโอเค ได้ครับพี่จอยเลยมาดูที่ game pass กันก่อนนะโอ้ lucky เรื่องโชคลาภ <laughs> ไว้ใจจอร์ดี้ได้ฮะมันดวงดีอยู่แล้วไม่ต้องซื้อนะครับมาที่นี่เลยคูณ2 EXP และคูณ2 money ที่สำคัญ Dark Blade ฮะซื้อ แล้วก็นี่ Coffee Boat เรือผีสิง จัดไปเท่านี้เราก็จะเป็นเทพเจ้าได้ที่ขนาดยังไม่เล่นนะเนี่ยกูซื้อ game pass ไปแล้วฮะ <laughs> โดนหลอกแดกตังง่ายจริงเลยจอร์ดี้เนี่ย <laughs> คนมันรวยอย่างเงี้ยเจ้าชายบอกเกลือไง <laughs> ไปเล่นกันเลยเข้ามาปุ๊บมันบอกกำลังจะ shutdown เซิร์ฟเวอร์ในอีก60วินาที ครับ โอเคแล้วให้มัน shutdown เซิร์ฟก่อนแล้วกันนะท่านผู้ชม
2,000 years later.
เข้าเกมมาใหม่แล้วจ้าโอเคขอปิดเพลงก่อนเลย BGM เฮ้ยเข้ามาถึงทำไมกูเลเวล4เลยวะ เกิดอะไรขึ้นเอ้า และกูมีแค่ combat ฮะ อยู่เวลขึ้นเองเฮ้ย เกมเชี่ยนี่มันอะไรวะเนี่ยเกมส้นตีนนี่มันอะไรกันครับเนี่ยฮะอยู่เวลกูขึ้นเอง หรือเกมนี้ก็แชร์เวลกันได้ ด้วยเลยเฮ้ยอะไรวะเนี่ยมาดูที่ เอ้าดูกูเวล9เลยนะผู้ชมกูยังไม่ทันทำเปลี่ยนอะไรเลยเฮ้ยนี่เนี่ย Night Blade กูมาแล้ว Night Blade นี่ไงดาบเรา โยรุว้าว Night Blade ว้าวเขียวปัดมาเลยครับพี่โอเคงั้นเราอัพ stat ก่อนเลยฮะ ไม่ต้องฟาร์มมึงดู <laughs> กูไม่ต้องฟาร์มท่านผู้ชมกูไม่ต้องฟาร์มกูอัพค่าซอสไปก่อนเลยว่าไงเบคอนหน้าตูดมึงอยากได้อะไรไหนพา Dark Blade ไปฟันเด้ไม่เห็นฟันได้เลยอันนี้หมัดอันนี้ดาบ กูกดฟันแล้วเนี่ยเฮ้ย <laughs> ในเลเวลก็ขึ้นเองด้วยเฮ้ยสุดยอดแบบดีอย่างนี้แหละชอบฮะ <laughs> ไม่ต้องเล่นเวลก็ขึ้นเอง ไว้หนุ่มเดี๋ยวกูฟันให้นี่ฟันทีเดียวตาย ปั๊บ วิ่งมาแล้วก็ปาบ ทีเดียวปาบปาบเป็นไงเจ๋งป่ะน้องเจ๋งป่ะน้อง <laughs> ด่าพี่ยืนเฉยๆมันก็ตายฮะอะไรวะเนี่ย มาดู skill กันหน่อยดีกว่า skill Z ว้าว <laughs> map เกรด A อะไรวะเนี่ย Except Party ด้วยกูยังไม่ทันโจมตีใครเลยแต่ฮิตกูขึ้น อะไรแบบนี้คืออะไร ใช้ skill ก็ไม่โดนด้วยฮัลโหล นี่ Dark Blade จริงหรือเปล่าครับพี่ Dark Blade เก๋ปะเนี่ยเฮ้ยกูจะบ้าฟาร์มไปก่อนฟาร์มไปก่อน <laughs> ฟาร์มแข่งกับไอเบคอนเกมเราสามารถเก็บโปะได้เลยนะแต่เก็บโปะได้รอบเดียวเองอะเฮ้ยทำไมมันน้อยจังวะ โอเคตอนนี้เลเวล23แล้วฮะ <laughs> ร้อยแรงแกงหุกอะไรวะเนี่ย โอเคอัพค่าซอสไปเลยไอ้เราสุ่มผลปีศาจได้หรือเปล่าครับพี่เนี่ยตรงนี้มันมีให้สุ่มผลปีศาจเนี่ย250,000เลย ดู level low อ๋อกูเวลน้อยเกินไป ได้ครับแล้วนี้เวลกูยังขึ้นรัวๆเหมือนเดิมฮะ <laughs> แล้ว คือกูเข้าปาร์ตี้ใครมันก็ขึ้นว่าปาร์ตี้อย่างดีอะโอเคแล้วตอนนี้กูก็เลเวล28แล้วท่านผู้ชมโอเคมารับ quest ตรงนี้ต่อเลย ฟรีฟัน มาได้ฆ่าบอสเหรอ อ้าว บอสตายซะแล้วพี่ดูทรงว่ากูน่าจะได้ไปเล่นเซิร์ฟ VIP ฮะ โดนแย่งหมดเลยฟัน เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่เจออีกแล้วฮะวัยรุ่นดาบพิฆาตอสูร เจอทุกที่เลยเฮ้ยใจเย็นไอ้หนุ่มเฮ้ยตอนนี้เรามี skill X นะท่านผู้ชม skill X นี่ ไม่เห็นใช้ได้เลยอะไรวะเนี่ย <laughs> มึงทำ skill มาทำไมถ้ามันใช้ไม่ได้ดู Dark Blade เลยนะเว้ยดาบเสีย Robux พี่ เฮ้ยเกินไปหรือเปล่า เฮ้ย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 เกมเฮ้ยเฮ้ยเกมเฮ้ย เชี่ยอะไรวะเนี่ยแอดมิน อยู่ๆเกาะหายท่านผู้ชมเฮ้ยเกมมึงเสร็จจริงปะเนี่ยกูถามจริงเฮ้ยกูว่าอีกสักชั่วโมงกูค่อยกลับมาเล่นดีปะเนี่ยมึงทำเกมให้เสร็จก่อนไหมแอดมินโอเคครับท่านผู้ชมตอนนี้ผมก็ฟาร์มจนเลเวล500เรียบร้อยแล้วฮะโอ้เล่นแป๊บเดียวเองนะครับเกมนี้เอาจริงฟาร์มง่ายง่ายฮะ <laughs> ความเฟี้ยวของมันคือเราจะฟาร์มเกาะไหนก็ได้นะครับ เวลตันได้เหมือนกันกูก็ฟาร์มไปเรื่อยแล้วท่านผู้ชมโอเคแต่ก่อนอื่นนะ <laughs> เลเวลตันเดี๋ยวผมพาไปดูบุคคลลึกลับที่ในไทยดังอยู่ช่วงหนึ่งฮะใช่เลยครับเขาคนนั้นคือพระบิดา <laughs> ตอนนี้ก็พระบิดา <laughs> เขาขายฮาคินะท่านผู้ชมราคา100,000เนี่ยเดี๋ยวกูกดให้ดูกูซื้อมาละ ไม่เห็นมันแตกต่างอะไรตรงไหนเลยแขนกูบวมขึ้นมาเนี่ยเฮ้ย มึงโดนผึ้งต่อยหรือเปล่าเนี่ยจอร์ดี้กูถามจริง ผมเล่นเป็นสายผลปีศาจนะท่านผู้ชมนะกูอัพ stat ตอนนี้ 1,000 แล้วก็เลือด 1,000 ไม่ค่อยมีอะไรน่าสนใจเท่าไหร่เลยฮะแต่มีอย่างนึงที่น่าสนใจคือมันจะมีเกาะที่เราสามารถเสกเจ้าทะเลได้ด้วยเดี๋ยวพาไปดูเกาะเจ้าทะเลโอ้อยู่ตรงนู้นเลยฮะเอ้ยนั่นใครวะน่ะนั่นเลือดออกหรือเปล่าครับพี่เอ้า ตกน้ำตาย อะไรวะนะเดี๋ยวพาไปดูว่ามีใครเสกเจ้าทะเลหรือเปล่าผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าเจ้าทะเลมันเสกยังไง <laughs> น่าจะต้องตีแล้วก็เสกเหมือนเสกมังกรใน KL หรือเปล่า ขอเดินทางแป๊บนึงพอดีผลพี่มันช้านะนงนะโอ้ยแย่เหมือนจะมีคนตีมอนอยู่ด้วยนี่แหละฮะคือเกาะ <laughs> ที่เจ้าทะเลเกิดแม่เกาะก็คล้ายๆเกาะใน KL เหมือนกันนะเนี่ย เหมือนเราจะต้องจัดการคนนี้แน่เลยฮะเขาคือใช่แล้วครับ เอเลนเยเกอร์ <laughs> ผมไม่ได้ทำนี่ผมไม่ได้ทำวัยรุ่นดูดบล็อกกัญชายิงไปเลยแล้วกันอ้าวหายวันนี้อยู่นี่อยู่นี่ เดินไปไหนล่ะครับหนุ่ม ยิงไฟเอาไม่โดนอีกเหรอ skill กูมาอะไรวะเนี่ย สมมุติว่าเราตีเหมือนมันจะได้ลูกแก้วหรืออะไรหรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกันนะถ้าได้ก็ให้เอามาเสกตรงนี้นะฮะมันจะมีรูให้ใส่อยู่รูให้ใส่นี่เลย มีรูตรงนี้ฮะ <laughs> ชัดเลยนะฮะ <laughs> King Legacy เฮ้ยนี่ไงเหมือนเขาคนนี้จะได้หรือเปล่าเฮ้ยเรากลับไปหาผลปีศาจกันดีกว่าท่านผู้ชมไปสุ่มผลปีศาจเกมนี่นะข้อดีข้อเดียวเลยท่านผู้ชมผลปีศาจสวยนะฮะ skill ผลปีศาจเท่ที่เหลือหาแดกไม่ได้เลย <laughs> อย่างอื่นตีบางทีกูก็ได้เวลอะไรเงี้ยยังมีอยู่นะระบบนั่นน่ะนี่กูลาพีอ่ะโอเคแต่ข้อดีคือผลปีศาจสวยฮะเหมือนเจ้าของแบบนี้มันถนัดทำ skill ผลปีศาจยังไงไม่รู้ผลไฟเรารีวิวไปแล้วเนาะก็ถือว่าดีฮะต่อไป ผลต่อไปเลยพี่โอ้สีขาวปัดมาเลยผลล่องหน <laughs> ไม่ต้องรีวิวก็ได้มั้งผลส้นตีนเนี่ยสุ่มต่อไม่รอแล้วนะโอ้เงินติดลบด้วย <laughs> What the heck เคม ได้ผลแสงกันท่านผู้ชมเฮ้ยสุ่มต่อดิได้ไหม สุ่มต่อได้ไหม <laughs> สุ่มต่อไม่ได้แล้วเงินติดลบ <laughs> งั้นแดกผลแสงเลยละกันปาบเข้าไปมาแล้วฮะเดี๋ยวมาดู skill กันดีกว่าว่าเท่หรือเปล่าเริ่มที่ skill Z กัน แป้ม skill X mirror กระจกเงาแหว <laughs> skill C โอ้ skill V สุดยอดครับสวยแล้วก็สามารถบินได้ <laughs> บินอะไรวะเนี่ยเฮ้ย ผลแสงก็บินกันอย่างนี้เหรอกูเพิ่งรู้ชีวิต แล้วนี่ที่ไหนวะเนี่ยโอ้นี่ไงอ๋อเอฟเฟกต์เพิ่งมาเอฟเฟกต์เพิ่งมาโหลดไม่ทันเกมโหลดไม่ทันโอ้โหแต่มันเร็วมากเลยนะเฮ้ย <laughs> มันเร็วเกินไปหรือเปล่าคุณนึกว่ารถซิ่ง โอเคประมาณนี้ครับผลแสงประมาณนี้ เงินกูติดลบไปแล้วนะท่านผู้ชมทำอะไรไม่ได้แล้ว <laughs> เข้า shop หน่อยแล้วกันเติม gem หน่อยเติม gem เอามาสัก5 gem มาดูดิกูจะได้ผลดีๆกับเขาอีกไหม พี่สุ่มด้วย gem ปาบเข้าไปฮะได้มาแล้วครับผมเว้ยผลส้นตีนหมีโอเคแดกมี3 skill ด้วยนะเอามาดูกันว่ามีอะไรบ้างถ้าได้ยินเสียงฝนตกขออภัยด้วยนะครับตอนนี้ฝนตกหนักมากนะ โอเค skill นี่ไงอุ้ยอุ้มตีนหมี ปล่อยตีนหมีรัวๆโอ้ยโคตรแรง skill C โอ้โหอันใหญ่เบ้อเร่อเลยเฮ้ยกูทำ damage รอบๆด้วย ถือว่าดีนะ <laughs> ถือว่าเป็นผลที่ดี มันอาจจะดีกว่าผล แรบางอันอีกโอเคสุ่มต่อ เฮ้ยผลอะไรวะเนี่ยอ๋อล่องหนฮะ <laughs> ล่องหนเวอร์ชันโหลดโมเดลไม่ทันอะไรวะเนี่ยตกลงมึงทำโมเดลมากี่แบบวะเนี่ยเกมเนี่ยโอเคโอ้ยขาวจั๊วขาวจั๊ว ขาวจั๊วครับพี่ขาวจั๊วโอเค ผลอะไรวะเนี่ย ผล sand เนอะผลทรายโอเคมาดูกันทราย ว้าว โอ้ ไปเป็นครีบฉลามเลยพี่ แผ่ทรายอุ้ยแล้วก็จับแล้วก็ระเบิดโอ้โหโคตรเท่ skill V พายุทราย สามารถบินได้ด้วย ว้าวบินเหมือนไฟเป๊ะเลย แต่ skill แม่งเฟี้ยวอ่ะ ใช้ได้ใช้ได้ ใช้ได้ละกันยังไม่หมด5ผลปีศาจยังมีอีกกูต้องซื้อ gem ต่อเสียตังค์ให้กับเกมอย่างนี้เนี่ยนะกูเนี่ย กูจะบ้าตายท่านผู้ชมผลแสงอ่ะน้องอ่ะพี่ให้ผลแสงเอาไปเลย หาแมกมาได้แมกมาแล้ว มาดูแมกมากันดีกว่าว่าแรงหรือเปล่า skill Z หมัดนี่เลยหมัดหมาบ้า skill X ทำอะไรวะเฮ้ย ได้ยินแต่เสียง มาทำอะไรอย่างวะเนี่ย skill C โอเคต่อยเหมือนเดิม skill V ต่อยรัวๆฮะโอเคหมัดรัวๆ skill ไม่มีแต่หมัดแต่ว่าเอฟเฟกต์สวยฮะก็เห็นหลายแบบเลยนะที่ใช้เอฟเฟกต์เนี่ยก็ไม่รู้เหมือนกันมันของฟรีหรือเปล่า <laughs> ต่อไปได้ไฟเรารีวิวไปแล้วไอ้หนุ่มเอาไฟไปเลยหรือจะเอาแมกมาด้วยกูแจกยับอะตอนเนี้ย <laughs> กูเติมยับเลยแบบส้นตีนดิอะไรวะเนี่ย เฮ้ยมันมีผลอื่นอีกไหมเนี่ยเลือกเอาเลยหนุ่มมึงเลือกเอาเลยมึงอยากได้ผลอะไรมึงเลือกเอาเลยกูรวยวันนี้กูรวยโทษที <laughs> ไอ้หนุ่มนี่มันน่าจะแบบไอ้เชี่ยนี่แม่งโปหรือเปล่าเนี่ย สุ่มผลได้รัวๆเลยมึงโปหรือเปล่าโปหำอะไรล่ะฮะเกลือแดกเลยตอนเนี้ยเฮ้ยได้มาแล้วผลน้ำแข็งเฮ้ยแต่โมเดลเท่ว่ะ มาดูดิ skill น้ำแข็งทำไมมันเป็นผลระดับ กากๆว่า uncommon นี่ไงปล่อยเฮ้ยยิง Ice Spiker ป๊าบไม่ตายด้วยตายอย่างวะเนี่ย skill X ไม่ไงโทโดโรกิโชโตะ skill C ฮะปล่อยนกอีกา นกอีแรง skill V ใน skill สวยฮะเท่มากและผลปีศาจทำไมชอบเด้งเข้าตัวกูวะ ฮะคุณงงเหลือ3 gem ไม่รู้ว่า รีวิวครบหรือยังนะท่านผู้ชม3 gem สุดท้าย โอ้โหแม็กมาออกรัวโอเคน่าจะไม่รู้อาจจะขาดผล quirk หรือเปล่าแต่ช่างมันเถอะนะฮะแจกคนในเซิร์ฟนี้ไปแล้วกันโอเคสำหรับแบบนี้ใช้ได้ใช้ได้นะฮะเล่นคลายเครียดได้แล้วกันแต่จริงจังไม่ค่อยได้ฮะใครอยากจะลองเล่นก็ map ลิงก์อยู่ด้านล่างอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยไปละสำหรับจอร์ดี้แบบนี้พี่ยาไม่กลับมาเล่นแล้วเด้อ <laughs> หรือว่ารอให้มันแบบอัปเดตดีกว่านี้เดี๋ยวค่อยกลับมาเล่นแล้วกันไปละบ๊ายบาย
อยากจะพุ่งทะยานเข้าไป ข้างในใจเธอให้ฉันได้รู้และได้รู้ได้สัมผัสความรักให้ฉันได้ลองได้จับมือเธออยากให้รู้ไหมว่าวันไหนอยากเคียงข้างเธอ ให้เธอได้ลองเปิดใจให้ฉันได้เข้าไป